สวัสดีค่ะคุณผู้ชม มือนี่ โอ้ ขออนุญาตพูดภาษากลางแล้วกันนะคะ ตอนนี้ฝ้ายอยู่ที่เขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เขื่อนนี้นะคะถือว่าเป็นเขื่อนแหล่งต้นน้ำที่สำคัญค่ะ ที่ให้ประโยชน์ทั้งทางด้านการเกษตรกรรม และการผลิตกระแสไฟฟ้าค่ะ คนในจังหวัดนี้นะคะ ส่วนใหญ่เขาจะประกอบอาชีพทำไร่ทำนาค่ะ และทุกคนรู้ไหมคะว่าตอนนี้เขามีกระแสมาใหม่ค่ะ ที่ทำให้เกษตรกรรายได้ดีขึ้น เอ๊ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าคืออะไร นั่นก็คือการปลูกข้าวโพดหลังนาฤดูแล้งนั่นเองล่ะค่ะ แต่เอ๊ะ แล้วจะทำให้เกษตรกรรายได้ดีขึ้นจริงหรอ ไปค่ะ วันนี้ฝ้ายจะพาทุกคนไปหาคำตอบกัน ไปลูก ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ เป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของไทย ที่สร้างรายได้หลักให้แก่เกษตรกร แต่ปัจจุบันนี้ค่ะ ปริมาณในการผลิตยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดโลก จึงเกิดความร่วมมือกันระหว่างภาครัฐ และภาคเอกชน ร่วมกันส่งเสริมเกษตรกร ให้ปลูกข้าวโพดหลังนาแทนข้าวนาปรังค่ะ เพื่อสามารถสร้างรายได้หลักให้แก่เกษตรกรเพิ่มขึ้น ในบนที่ทำมาหากินของเขา ตอนนี้ฝ้ายอยู่ที่งานโครงการส่งเสริมปลูกข้าวโพดหลังนาฤดูแล้ง ที่อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ไปค่ะ วันนี้เราไปดูกันว่าวิถีทองคำข้าวโพดหลังนา ที่ทำให้เกษตรกรเขารวยจริงหรือเปล่า หลังจากที่เราได้ดูกิจกรรมดีๆกันไปแล้ว เราไปพูดคุยกับเกษตรกรกันดีกว่าค่ะ ว่าการปลูกข้าวโพดหลังนา มันดีจริงๆหรอ พี่สาครสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้เนี้ยฝ้ายเห็นพี่สาครขึ้นไปข้างบน ไปรับรางวัลเกษตรกรคนเก่ง พี่สาครได้มายังไงอะคะ
คือได้มาจาก การทำเกษตรนะครับปลูกข้าวโพด
อ๋อค่ะ
แล้วก็แนะนำเพื่อนๆให้ปลูกด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วก่อนหน้านั้นพี่สาครทำอะไรมาก่อนนะคะ
เฮ็ดนาปังครับที่หน้าแล้งนี่ก็เฮ็ดนาปัง เฮ็ดมาทุกปีแล้วครับ
อืม
แต่ว่าก็เราก็จะมาเปลี่ยนเป็นข้าวโพดปีนี้นะครับ ก็ลองเปลี่ยนเบิ่งนะครับแต่เฮ็ดนาปังแล้วมันก็บ่ค่อยได้ผลนะครับ
อ้าวแล้วการปลูกข้าวนาปังกับข้าวโพดหลังนาอย่างเงี้ยค่ะ มันแตกต่างกันยังไงคะแล้วมีการปรับตัวเยอะไหมคะพี่สาคร
ก็ บ่ได้ปรับหลายหรอกครับ ก็ศึกษาเบิ่งก็ไปเบิ่งจากเริ่มแรกก็ไปเบิ่งจากผู้เขาเฮ็ดมาก่อนไปถามเขาแหน่นะครับ ไปเห็นเขาเฮ็ดแล้วมันน่าจะดีผมก็เลยมาปรับใส่ในที่นาของตัวเองนะครับ
อ๋อ
ใส่น้ำนี่ใส่น้ำบ่หลายครับใส่น้ำน้อยกว่าเขากว่านาปังหลายครับ
อ๋อใช้น้ำน้อยกว่านาปัง
ครับ ดูแลรักษาก็บ่ยากเลยครับ มันก็ดูแลแบบธรรมดานี่แหละครับ
อ๋อ
เราเอาน้ำเข้าธรรมดาแต่ว่าม่วนยาสารเคมีก็บ่ได้ใช้ดอกครับ
อ๋อค่ะ
ปล่อยมันตามธรรมชาติมันก็บ่เป็นหยังนะครับมันก็บ่ได้ใช้ยาเลยนะครับ ก็ได้หันมาเฮ็ดนี่แหละครับเฮ็ดข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ลองเบิ่งถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ครับ ก็มีดีอีกอย่างหนึ่งว่ามีนักเกษตรของ CP นะครับเพิ่น
อ๋อค่ะ
คอยเข้ามาแนะนำมาติดตามการปลูกข้าวโพดนะครับ
ค่ะ
ให้การให้น้ำให้หยังเพิ่นก็มาแนะนำนะครับ
อืม
นัก เกษตรเพิ่นจะคอยมาดูแลอยู่เรื่อยๆนะครับ เข้ามาตลอดเลยครับ
แล้วพื้นที่ที่พี่สาครดูแลอยู่ตอนนี้ประมาณกี่ไร่แล้วอะคะ
ปีนี้ลองปลูกเบิ่ง16 ไร่นี่แหละครับ
อ๋อ
ประมาณ16 ไร่ครับ
ในส่วนของรายได้อะค่ะพี่ เป็นยังไงบ้างเอ่ย
รายได้นี่
จ้ะ
คิดว่าข้าวโพดดีกว่าอยู่ครับ เพราะว่าเฮ็ดนาที่ผ่านๆมามันก็บ่ค่อยได้นะครับ
อืม
ได้ สูงสุดก็บ่เกินพันนะครับต่อไร่กำไรมันที่หักค่าใช้จ่ายแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ก็มาเฮ็ดข้าวโพดนี่ก็ น่าจะได้ประมาณ 3,000 4,000 อยู่ครับต่อไร่กำ
โอ้โฮเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ
ทุกคนคะ หลังจากที่พี่สาครได้เล่าให้ฟังแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูแปลงพร้อมกับนักเกษตรที่พี่สาครเล่าให้ฟังกัน ไปดูกันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่อดิศร
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่อดิศรคะ
ครับผม
คำว่านักเกษตรเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้างอะคะ
อ๋อครับ หน้าที่นักเกษตรใช่ไหมครับในส่วนของ CP เราก็คือเราก็ให้คำแนะนำสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดื
อ
นะครับ
ม
ตั้งแต่นะครับตั้งแต่การนำดินไปวิเคราะห์
อ๋อค่ะ
นะครับแล้วก็หาธาตุอาหารพืชแล้วก็ให้การเตรียมดินการปลูก
ค่ะ อืม
รวมถึงการให้น้ำรวมถึงเทคโนโลยีต่างๆไปถึงการเก็บเกี่ยวนะครับซึ่ง
ค่ะ
เราดูแลทุกขั้นตอนนะครับตั้งแต่ต้นจนถึงจบ
โอ้โฮตั้งแต่ต้น
ใช่ครับรวมถึงการไปถึง
โอ้โฮสุดยอดเลยค่ะ
การ รับซื้อผลผลิต
อืมโอ้โฮทุกคนคะเรียกได้ว่านักเกษตรนะคะเขาดูแลตั้งแต่การผลิตจนถึงการรับซื้อผลผลิตเลยล่ะค่ะสุดยอดเลยค่ะ และนี่คือความสำเร็จของเกษตรกรค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนหลังจากที่ฝ้ายพาไปดูความสำเร็จของเกษตรกรที่อยู่ในโครงการ ข้อดีของโครงการปลูกข้าวโพดหลังนานะคะ ก็คือ นอกจากจะช่วยลดต้นทุนในการผลิต ยังช่วยลดปริมาณในการใช้น้ำแถมยังช่วยตัดวงจรโรคและแมลงของข้าวด้วยอีกค่ะ และทั้งหมดนี้คือการสร้างรายได้ให้เกษตรกรอย่างยั่งยืนค่ะ ครั้งหน้าฝ้ายจะพาทุกคนไปรอบไร่รอบรู้ที่ไหนนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ไปบ้านก่อนนะ